พอดีปีนี้ว่าน้ำสิหลายก็ บ่เท่าใดจ้ะ ถนนเขาเจ้าก็จะยกสูง ถนนเลียบคลอง ดีไป ถนนเลียบคลอง จ้ะ พาคนสวยมาเที่ยวอยุธยาจ้ะ ขับรถชมทุ่ง บางบาลอยุธยา ดีไป ถนนเลียบคลอง อยู่นี่จ้ะ กับคนสวย คนสวยอยู่หลังรถ คนสวย คนสวย บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย ยกสูง พอเวลาน้ำท่วมเขาเจ้าก็เอารถมาไว้บนถนนเนาะจ้ะ แค่นี้เด้อจ้ะ นั่งรถไปกับยายออจ้ะ มาเที่ยวบางบาลเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า เจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้ะ แค่นี้เด้อจ้ะ นั่งรถไปกับยายออจ้ะ มาเที่ยวบางบาลเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า เจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้ะ ชมทุ่งแถวบางบาลอยุธยา น้ำบ่ท่วมปีนี้ โชค จ้า พาคนสวยมาเที่ยวอยุธยาจ้ะ ถนนเลียบคลอง ทุ่งนาเพิ่นก็จะบ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะ จ้า พาคนสวยมาเที่ยวอยุธยาจ้ะ บ้านเขาเจ้าก็อยู่เป็นเลียบคลองเนาะจ้ะ ถนนเลียบคลอง นั่งรถไปกับยายออด้วยจ้าคลิปหน้าบ๊ายบาย ชมทุ่งแถวบางบานอยุธยา น้ำบ่ท่วมปีนี้ โชคดีไป บ้านเขาเจ้าก็อยู่เป็นเลียบคลองเนาะจ้ะ จ้าพาคนสวยมาเที่ยวอยุธยาจ้ะ อยู่นี่จ้ะ กับคนสวยคนสวยอยู่หลังรถคนสวย คนสวยบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย ถนนเลียบคลอง ชมทุ่งแถวบางบานอยุธยา น้ำบ่ท่วมปีนี้ โชค ถนนเลียบคลอง อยู่ทงอยู่น้ำทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทุ่งนาเวิง ถ้าน้ำมานี่เต็มเมิดเลยจ้ะ ชมทุ่งแถวบางบานอยุธยา น้ำบ่ท่วมปีนี้ โชคแค่นี้เด้อจ้ะ นั่งรถไปกับยายออจ้ะมาเที่ยวบางบานเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าเจอกับยายออมักมวนไหมเด้อจ้ะ ขับรถชมทุ่ง บางบานอยุธยา ชมทุ่งแถวบางบานอยุธยา น้ำบ่ท่วมปีนี้ โชคหน้าบ๊ายบาย คลิปนี้ก็ จ้าพาคนสวยมาเที่ยวอยุธยาจ้ะ ชมทุ่งแถวบางบานอยุธยา น้ำบ่ท่วมปีนี้ โชคขับรถชมทุ่ง บางบานอยุธยา คลิปนี้ก็ดีไป ทุ่งนาเพิ่นก็จะ
ไม่
บ่คือบ้านเฮาเนาะจ้ะ
ฉันไม่เอาแต่จับไปอยู่
อยู่ทงอยู่น้ำทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทุ่งนาเวิง ถ้าน้ำมานี่เต็มเมิดเลยจ้ะ ขับรถชมทุ่ง บางบานอยุธยา คลิปนี้ก็ ถนนเลียบคลอง ถนนเลียบคลอง อยู่ทงอยู่น้ำทุ่งไฮ่ทุ่งนา ทุ่งนาเวิง ถ้าน้ำมานี่เต็มเมิดเลยจ้ะคลิปหน้าบ๊ายบาย จ้ะพาคนสวยมาเที่ยวอยุธยาจ้ะ ถนนเลียบคลอง บ้านเขาเจ้าก็อยู่เป็นเลียบคลองเนาะจ้ะ นั่งรถไปกับยายอ๋อด้วยจ้ะแค่นี้เด้อจ้ะ นั่งรถไปกับยายอ๋อจ้ะมาเที่ยวบางบานเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าเจอกับยายอ๋อมักมวนใหม่เด้อจ้ะแค่นี้เด้อจ้ะ นั่งรถไปกับยายอ๋อจ้ะมาเที่ยวบางบานเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าเจอกับยายอ๋อมักมวนใหม่เด้อจ้ะดีไป คลิปนี้ก็ บ้านเขาเจ้าก็อยู่เป็นเลียบคลองเนาะจ้ะ ชมทุ่งแถวบางบานอยุธยา น้ำบ่ท่วมปีนี้ โชค ยกสูง พอเวลาน้ำท่วมเขาเจ้าก็เอารถมาไว้บนถนนเนาะจ้ะ คลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs> จ้า พาคนสวยมาเที่ยวอยุธยาจ้ะ จ้า พาคนสวยมาเที่ยวอยุธยาจ้ะ ขับรถชมทุ่ง บางบาลอยุธยา ยกสูง พอเวลาน้ำท่วมเขาเจ้าก็เอารถมาไว้บนถนนเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็พอดีปีนี้ว่าน้ำสิหลายก็บ่เท่าใดจ้ะ